ตอนนี้ อยู่ตลาดลานโพธิ์พัทยานะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะทดลองปลาหมึกซาซิมิของแท้ นี่คือกั้ง
ตัวละร้อย
ตัวเป็นๆโหเอาตัวใหญ่เลยเหรอ
ตัวละร้อย สัตว์ปกติ
โห ตัวเป็นๆสดมาก
กินตัวนี้ก่อน
สดจริงๆค่ะ
เลือด
สดมาก นี่ก็ปูนะมะ นี่ปู
นะจ๊ะ
ปูอย่างสดเลย นี่กุ้ง โอ้โห กั้งแก้ว หอยเปิดฝา หอยสดๆเลย นี่กุ้งตัวบึ้มมาก โลละสองร้อยสี่สิบ ตัวนี้โลเท่าไหร่คะ สองหก แจ๋ว แจ๋วมาก สองแปด สองแปดกับสองหก นี่ปู ปูเป็นเป็น กั้งเป็นเป็น ปลาหมึกเป็นเป็น นี่สองห้า ครับผม โอ้โห กุ้งหัวไข่ อ๋อ โอเค ขอสั่ง ขอสั่งก่อนเนาะ ป๊าป๊าจ๋า สั่งอันนี้ก่อน แล้วค่อยกลับมาเอา ดู ดูเหรอ
อะไรครับ
อ๋อ ป๊าป๊าอยากดู อยากดูวิธีทำ
มีร้อยหนึ่งกิโลเลย
เอาเท่าไหร่ เอาหนึ่งตัวเลย
ร้อยหนึ่งตัวนะ
โอ้
เอิงเอิงไหน
โอ้โห โอ้โหดูดูมันดูด
คุยกับพี่หน่อย มันยังไงกันไอ้หอยอะ
ดูมันดูด ดูมันดูดโอ้โห
ไอ้หอยยังไง อืม
แบบสดๆมาก
ถูกต้อง
ดู <laughs> เกี่ยวมือ เกี่ยวมือไปด้วยนะคะ ปลาหมึกสุดยอด เฮ้ย กล้าไหมเนี่ย
มันมันสุกไม่เท่ายีปลาเหรอ
วัดใจ
สุก
<laughs> ไม่ต้องไปเกาหลี โอ้ย กระดึบ กระดึบ
มันมันมัน
เกาะ เกาะผ้าไปด้วย
ถ้ามันตายไม่ถึงเลย ไอ้มาล่า ไม่ถ้าถ้าตัวเจ็ดสิบแปดสิบได้ แล้วมึงไม่บอกมันนะ ไม่ได้บอกมันอ่ะ
ร้อยหนึ่งพอไหมเนี่ย
อืม
บอกมาแล้ว
จะลองฟัง
ฮะ
ลองดู
ลองดูก่อน
หรือมันส่งคนอื่นได้วะเนี่ย นะ หรือมันส่งคนอื่นได้วะ
คือราคาไม่ต่างกัน แต่กุ้งจะเอาร้านนั้นเห็นแล้ว
อยู่อยู่นั่นเหรอ อยู่บางละมุงกันเหรอ
และอันนี้คือกุ้งเผาก็เอาร้านนี้ด้วย
ไม่เกล นี่อยู่บ้านเราเนี่ย หอยบ้านเรา เหรอ หอยบ้านไอ้หอยเนี่ยหอยบ้านเรา เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็เจออยู่แถวเนี้ย เชื่อกูดิ เอาเท่าไหร่บอกนะครับเดี๋ยวจะไปบี้นะครับเดี๋ยวดีมันแตกนะครับ ไม่มีไข่นะครับ
ตัวเดียวนิดเดียว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผมหั่นอยู่ครับแป๊บนึงผมไม่อยากล้างมือนะครับ
ยังกระดึบอยู่เลย
หนึ่งตัวแปดสิบ
โหยังกระเด้งอยู่เลยอ่ะ ปลาหมึกซาซิมิ เอาหมดแล้ว คุณตาเรื่องหมาหมดเลย แม่ว่าจะข้ามไปเอา แต่ไหนเป็นจะสร้าง
มีเยอะมีเยอะ
เออ
เสร็จน้ำมันงานด้วยนะ
ใส่ใส่เลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเอากินแบบไหนก็แบบนั้นอะ
เอาครบสูตร
เอาตามสูตรเลยนะ
<laughs> เจ้า
ชอบจะกินกับปลาไหมเนี่ย
คือเสร็จแล้วนะคะแบบนี้ชื่อ เริ่มแล้วนะคะปลาหมึกซาซิมิ เป็นยังไงทำไมทำหน้าหน้าแบบนั้น พูดด้วย ปลาหมึกสดๆปลาหมึกซาซิมิแบบกระเด้ง
ผ่าอยู่เลยห่างผ่าอยู่เลยค่ะ ผ่าอยู่เลยค่ะ
มันซี่คือนางมา นี่มันเป็นยังไง
เป็นไง
ใส่วาซาบิหลายบทมันเหี้ย
<laughs>
น้ำตาแตกเลย ดูเสื้อ
เออโอ๊ยอ่า
จะรสชาติยังไงบอกเพื่อนๆสิ
ดูเสื้อ
ทำไมหนูทำแบบนั้นทำไมหนูถึง
เฉยๆกระเด้งไหมเคี้ยวง่ายไหม
บ่ได้ สำหรับคนเขียวดีก็ง่ายอยู่
มันดึบหงึบดึบดึบหงึบ
นึบ
เออเออ
สดไหมหวาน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 จืดจืดๆหรือยังไง
ๆจืดๆเพราะบ่มาไก่
จืด งา
ง่า
กินงา
อืม
ต้องเอาแบบไม่ใส่อะไรเลย
แม่ เอาไหม
ไม่คือไม่ลง โอเค
อืมเอาเอาล้างเอาเอาเอาไปล้างออกเลยให้ต้มยำกิน
โอเค โอเค แสดงว่าไม่ไม่ชอบ
อืม
โอเคครับ จบการรีวิว